ช่วงนี้กระแสบิตคอยน์ตลาดคริปโตเคอเรนซีมาแรงมาก ใครเข้าช่วงแรกก็รวยกันไปสิครับ และคลิปนี้ล่ะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับ 3 แพลตฟอร์มที่ใช้ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่รองรับเงินไทย ขอบอกผมก็เล่นด้วยนะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย หยุดไม่อยู่กันแล้วครับกับกระแสสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีเรามาดูแพลตฟอร์มที่สามารถซื้อขายในไทยที่น่าสนใจกันดีกว่า Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีเลยแหละ volume การซื้อขายนี่คึกคักหนาแน่นเป็นอย่างมาก จุดเด่นก็คือรองรับสกุลเงินบาทไทย ฝากถอนเงินบาทมีระบบ QR Code มีแอปพลิเคชัน support ทั้ง iOS และ Android ดูแลลูกค้าด้วยพนักงานไทย และที่สำคัญบริษัทมีทุนจดทะเบียนในไทยถึง 290 ล้านบาทเลยนะครับ ได้รับการรองรับจากกลต.แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ Bitkub ปิดรับสมัครลูกค้าใหม่ชั่วคราว ผมก็สมัครไม่ได้ และน่าจะกลับมาเปิดใหม่ในเร็วๆนี้แหละ Zipmex ศูนย์ซื้อขายดิจิทัลแห่งประเทศไทยลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ข้อเสียก็คือเหรียญน้อย ทาง Zipmex นอกจากจะมีการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลแล้ว ยังมีบริการเปิดบัญชี ZipUp เพื่อสร้างรายได้แบบ Passive Income โดยฝากเหรียญ Zipmex Token เข้าไปเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน Wallet ประมาณฝากเงินประจำอ่ะ ห้ามถอนจนกว่าจะครบกำหนด แต่ ZipUp นี้ให้ดอกเบี้ยดีกว่าธนาคารอีกนะครับ มีแอปพลิเคชันรองรับทั้ง iOS และ Android ฝากถอนเงินบาทมีระบบ QR Code และสามารถกรอกโค้ดแนะนำเพื่อนเพื่อรับเหรียญ USDT ไปฟรีๆเลยนะครับ ซื้อขายไร้ค่าธรรมเนียมด้วย บริษัทมีทุนจดทะเบียนในไทย 50 ล้านบาท ได้รับการรองรับจากกลต.เช่นกัน Satangpro ก่อตั้งโดยผู้สร้างเหรียญ Zcoin หรือ Zcoin ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และมีความปลอดภัยสูง อันนี้ผมขอบอกว่าชอบเรื่องความปลอดภัยใน Satangpro มาก มีเลือกให้ใส่การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน หรือ 2FA โดยจะลิงก์กับ Google Authenticator หน้าตาระบบนี้เรียบง่าย สามารถฝากเหรียญได้หลากหลายสกุลเลย ดีไซน์สบายตาและใช้งานง่าย รองรับเงินบาทไทย ดูแลลูกค้าด้วยพนักงานคนไทย ระบบถอนที่รวดเร็วยิ่งกว่ากระพริบตา อันนี้ก็ไม่เชิงกระพริบตานะ แต่คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม มีแอปพลิเคชัน iOS และ Android Support บริษัทมีทุนจดทะเบียนในไทย 130 ล้านบาท ได้รับรองจากกลต.
หากใครสนใจช่องทางไหนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมี Zipmex กับ Satang Pro ที่ใช้เล่นอยู่ ถ้าใครสนใจ Zipmex ก็กรอกโค้ดเชิญเพื่อนของผมไปได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีโฆษณาใดๆแอบแฝงทั้งสิ้นนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน TikTok ด้วยนะ กดหัวใจให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว